พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิด เอ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ติดต่อจากการถูกผู้ป่วยไอหรือจามรดโดยตรง หรือการหายใจเอาฝุ่นละอองของน้ำมูก น้ำลาย ที่กระจายออกมา รวมทั้งการสัมผัสกับสิ่งของเครื่องใช้ปนเปื้อนเชื้อโรคนะครับ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ อาการของผู้ที่ได้รับเชื้อ เอ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ถ้าไม่รุนแรงจะคล้ายกับผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ทั่วไป คือมีไข้สูง ไอ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย เจ็บคอ บางรายอาจมีอาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง อาการจะทุเลา และหายป่วยภายในหนึ่งสัปดาห์ แต่บางรายที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรง จะหายใจเร็ว เหนื่อย หอบ หายใจลำบาก ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ ต้องรีบนำส่งแพทย์นะครับ การดูแลรักษาตนเองเบื้องต้น หนึ่ง รับประทานอาหารอ่อนๆ ที่มีประโยชน์ และย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม ผักผลไม้ และน้ำดื่มที่สะอาด งดดื่มน้ำเย็นนะครับ สอง รับประทานยารักษาตามอาการ เช่น ยาลดไข้บรรเทาอาการปวดศีรษะ ยาแก้ไอ สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ โดยนอนในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก สี่ หมั่นใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด และไม่เย็น เช็ดตัวเพื่อลดไข้ ห้า สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ หนึ่ง ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัด หรือไข้หวัดใหญ่ สอง ไม่ใช้แก้วน้ำ ช้อน ผ้าเช็ดหน้า หรือของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น สาม ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น สี่ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ และน้ำสะอาด หรือเจลล้างมือป้องกันเชื้อโรค ห้า สวมหน้ากากอนามัย เมื่อต้องไปอยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรค หก รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดมากๆ และนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ